สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคน สวัสดีนะจ้าน้องๆด้วยทุกคน พี่ป้าน้าอา วันนี้เจ๊จะพาเขาไปเลยเด้อจ้า ไปเก็บอันลูก ไอ เขาเรียกอะไรเชิงลืมจ้าไอสตรอเบอรี่ป่าจ้า ว่าจะพาเขาจักป่าสองป่าเนาะวันนี้ แต่ว่า เจ๊ไม่ได้เก็บขายหรอกจ้าเก็บไปกิน เก็บไปจักนิดจักหน่อย ไปกันจ้า ไปดูว่าในป่ามันจะมีหลายมีหน่อยเป็นไหนเนาะไปไป ไปเด้อเจ๊พาไปเด้อ มาถึงป่าแล้วเด้อจ้า เจ๊จะเจ็บเลยเด้อแต่ว่า ป่านี่ไม่ค่อยหลายดอกจ้าแต่ว่าลูกใหญ่ๆอยู่ เห็นไหม อันจะวางกล่องก็ วางไม่ได้จ้าเพราะว่ามันในป่ามันจะมองไม่เห็น เห็นไหมจ้าสตรอเบอรี่ป่าเด้อจ้าเนี่ย สงสัยโดนฝนแล้วจ้าร่วงก็มีจ้า แจกเพื่อนๆดูก่อนส่องเชิงลบอัน นั่นจักหน่อยจ้า ลบแดดจักหน่อยจะได้เห็นชัดๆเนาะ เห็นไหมจ้าเดี๋ยวเจ๊เจ็บอีกก่อนเด้อ ผมเก็บก็ เก็บหลังคือกันเลยจ้ะเนี่ย ลูกมันต้องนั่งแบบติดพื้นเลยจ้ะ ถ้าเองไม่นั่งติดพื้นก็มันมองหายากเพราะว่าลูกมัน อยู่ติดไอ้นี่เลยจ้ะ หัวหมามุยตอดดา หมามุยนี่ต้นหมามุยนี่มันตอดคัน เห็นไหมจ้ะ อันที่สีขาวๆนี่มันยังไม่ทันได้สุกดีดอกเด้อจ้ะ แต่ว่ามันจะโดนฝนยังไงดูฉันก็ไม่รู้คือกัน ป่านี่หลายอยู่จ้ะแต่ว่ามีแต่ลูกน้อยๆ เพราะว่ามันเป็นป่าเดินๆยังไงดู อันนี้มันจะอยู่ในป่าเดินๆเลยจ้ะ เห็นไหมจ้ะสุกไปนู่นเลย สุก ฉันเดินมาป่าเห็ด แต่ว่าเห็ดนี่กินไม่ได้ดอกจ้ะ กินตายอาลาเลยจ้ะ เห็ดกำลังงอกจ้ะ นี่ป่า หาป่าเดินเดินเอาจ้ะ ถ้าจิมาเก็บไอ้บลูเบอร์รี่ ไอ้ อ้าย พูดก็พูดผิดเนาะ สตรอเบอรี่ป่าจ้ะ นี่เด้อจ้ะ มันต้องหาแบบนี้จ้ะ แต่ว่าเป็นป่าเดินๆ จักหน่อยเด้อจ้ะ เขามาต้องเป็นป่าเดินๆ ต้องหาดูป่าเดินๆ จักหน่อยมันถึงจะมี ถ้าป่ารกๆ มันจะไม่ค่อยมีดอกจ้ะ เพราะว่ามันไม่ชอบออก เดี๋ยวฉันเจอฉันจะถ่ายให้ดูอีกเด้อจ้ะ เดินหาก่อนจ้ะ จักแป๊บ ทางลงไปอย่างนั้นน่ะ เป็นทางกวางเด้อจ้ะ ถ่ายให้ดูก่อนจักหน่อย เห็นไหมจ้ะ ทางกวางเดิน ทางอันวัวเดินจ้ะ อันวัวป่าจ้ะ วัวป่าควายป่าเดิน มันจะเป็นแบบนี้เลยจ้ะ เดินลงไปเนาะ ไปหา เดี๋ยวก่อนเด้อ เห็นก็จิถ่ายให้ดูดอกจ้ะ อันนี้มันเชิงกล้องเชิงสั่นตะลุกคุกคิกอยู่จ้ะ เดี๋ยวคนดูก็จิปวดหัวดา อีกเด้อจ้ะ ป่าหนึ่ง แต่ว่าเจ๊เจ็บมีหลายดอกจ้ะ จักหน่อย เดี๋ยวหาหม่องกล่องว่างเนาะ เผื่อจิปะเนาะจ้ะ วางแจกทุกคนดูเด้อ โอ้ ฉันว่ามีเห็นดอกเด้อเบิ่งทรง เห็นไหมจ้ะลูกมัน นี่แหละจ้ะลูก นั่นเห็นไหมจ้ะ ดูใกล้ๆ เอาเนาะ เก็บไม่หลายดอกจ้ะ เก็บจักถ้วยน้อยๆ นี่จ้ะ อันเก็บไปหลายแฟนว่าอย่าเก็บไปหลายไปแจกคนอื่นเขากินได้ว่ะ เก็บไปแต่เฉพาะเจ้าของพอได้กินว่ะ เพราะว่าก็บ้านฉันที่บ้านฉันก็บ้านน่ะ มันมีอยู่คือกันจ้ะ อันนี้มันเป็นบ้านพัก เก็บจักนิดจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเข้าป่าฉันเห็นคนเดินมาหลายอยู่จ้ะ เขาก็จิเดินมาดูมาไอคือกันละเมืองทรง มันมีแต่ป่ากำลังดอกก็มีอยู่จ้ะ ดูว่า สุก เห็นไหมจ้ะ สุกแดงเรียงเลย นี่จ้ะ เขาเรียกอันสตรอเบอรี่ป่า สตรอเบอรี่ป่านี่ อย่างนี้แหละจ้ะ กล้องก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไรดอก ถ้าเข้าป่ามามันเชิงมืดเชิงไอ ฉันก็อยากให้คนเห็นอยู่ แต่ว่ามันก็ยังว่าแหละจ้ะ แต่ว่าก็มี นี่เด้อจ้ะ ป่านี่ก็จะคือป่าแรกแล้วจ้ะออกนี่แบบนี้ อันนี้ไม่เอาไปจ้ะ เดี๋ยวจะไปขัดกับบ้านเอา เก็บจักนิดจักหน่อยเนาะ ต้นมันไม่สูงเท่าไรหรอกเด้อจ้ะต้นมันเตี้ยๆยังไงเด้อเนี่ยเห็นไหมจ้ะ ไปดูกับบ้านเนาะว่ามันจะได้ เดี๋ยวฉันจะพาไปดูกับบ้านเนาะว่าฉันเก็บไปแล้วมันเป็นยังไงเนาะฉันว่าไปดูกับบ้านเนาะ เพราะว่าอันนี้ต้นมัน กระเชิงโลกได้เลยจ้ะฉันมาถ่ายให้ทุกคนดูว่า มันเป็นยังไงอันสตรอเบอรี่ป่าเห็นไหมจ้ะ นี่แหละจ้ะสตรอเบอรี่ป่าที่เขาว่ากัน นี่แหละเด้อ กล่องก็ยังว่าเลยจ้ะมือไม้ก็ จักเขาถ่ายอันมีท่านนี่ก็มี ถ่ายก็ไม่ค่อยเป็นเท่าไรดอกจ้ะ ถ่ายไปเลยอยากให้อันคนบ้านเองเห็นได้จ้ะว่ามันเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูกับบ้านเด้อว่าได้หลายได้หน่อยพะไอเพราะว่าเจ๊ก็ เก็บด้าเรียกทิ้งด้าเลยจ้ะไปดูกับบ้านเนาะนี่แหละจ้ะเจ๊อยากให้เห็นว่าต้นไอ้สตรอเบอรี่ป่ามันเป็นยังไง มันเป็นแบบนี้เลยเด้อจ้ะสตรอเบอรี่ป่านี่ นี่แหละจ้ะสตรอเบอรี่ป่าเขาเรียกสตรอเบอรี่ป่า ลูกก็มีใหญ่ดอกจ้ะนี่หน่อยเห็นไหมจ้ะ นี่น้อย นิ้วมือก็มีถึง นิ้วมือเองยังใหญ่กว่าจ้ะ นี่นะจ้ะ อันเจ๊นางถ่ายภาพคนก็เดินไปเดินมาก็มองว่าเจ๊ทำอะไรวะนะ เอากล่องมาถ่ายอยากถ่ายให้คนบ้านเองเห็นว่าอันสตรอเบอรี่ป่ามันเป็นยังไง นี่แหละจ้ะถ้าสุกมันกระแดงเรียงไปจ้ะแต่ว่ามันไม่มีลูกใหญ่ดอกจ้ะมีแต่น้อยๆวิตามินหลายจ้ะ เดี๋ยวไปดูกับบ้านเนาะจ้ะว่าเจ๊ได้หลายไปไอเนาะ ชมดอกไม้เด้อจ้าจักนิด เผื่อคนไหนชอบดอกไม้ เจ๊ถ่ายให้ดูจักหน่อย พาเดินกลับบ้านเลยเด้อจ้า เจ๊ไม่เข้าป่าวันนี้ไม่เข้านานเท่าไรเจ๊จะเข้าไปในเมือง ก็เลยถ่ายให้ดูก่อนจักหน่อยเพราะว่าเมื่อวานมาดูเฮ็ดเห็นอยู่จ้ะ มีแต่ดอกไม้นะจ๊ะสวยๆมาถึงบ้านแล้วเด้อจ้าเก็บมามีหลายจ้ะเก็บมาถ้วยน้อยๆนึงใจ เขาวางหั่นไปให้มันทุกคนดูว่าปลามันเป็นยังไงจ้ะ นี่แหละจ้ะเรียกออกแล้วได้แค่นี้แหละจ้ะสตรอเบอรี่ป่านะจ๊ะทุกคน